ครับไปอยู่ครับไปอยู่ครับไปอยู่ครับได้อยู่ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกลัวบัง จะได้แบบ
อืม เรากำลังจะขึ้นกระเช้า
ตะลึงมันแน่น
กระเช้าเปิดประทุน เกมลาปาม เกมลาปาม
กระเช้าเปิดประทุน ที่ที่ไกด์เขาบอกว่าที่แรกของของโลก ที่เขาหลอนหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก
แต่เรา ก็เชื่อ
เชื่อว่าเราเป็นคนเชื่อคนง่าย
เราเชื่อคนง่ายที่สุด
สวยสวยสวย
พี่เจ๋งอะเมมไม่เยอะถ่ายเยอะเลย
พี่เจ๋งทั้งเมมทั้งเน็ตเหลือหมด
อืม
ยังงงว่าเน็ตเหลือได้ไงวะ เรา
ถ่ายเลยตอนยื่นมือออกไประวังด้วยนะครับ อาจจะมีหัวอื้อนิดหน่อยนะครับ
เริ่มเย็นแล้ว
มองกลับไปสามร้อยหกสิบองศา
อยากให้ไวๆ
ไปมาก
น่าจะเจ๋งมาก
ใช่ใช่ใช่เป็นคนชอบเรื่องไปหอมมาก
อ๋อ
อ๋อหมายถึงไวๆ
โอ้โห
ไวอีกไวอีกเอาไวไวเอาไวเอาไวไวอีก
เอ่อ พี่น้องนะครับ
ตาย
เออหนักว่าเลยอ่ะ
ป๋องป๋องป๋อง ผมไม่มาเห็นหน้าเขาโอ้โหไม่ไง ไม่ปีนะทำงานนะครับ ป๋องนะ สามล้านสามสิบล้าน
ป๋องนึง
อ๋ออ๋อป้าไหน
จะปา อ๋ออยู่ข้างหน้า
สงสัยพี่จี้
สัมภาษณ์ที่เราอยู่ข้างหน้า
ว่างทำไมว่างวะ
เดี๋ยวขาลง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 
เดี๋ยวรอถ่ายกระเช้าที่สวนมานะครับถ้ามีกระเช้าสวนมานะครับเผื่ออยากจะเก็บภาพบรรยากาศของกระเช้าที่สวนมาจะได้เห็นนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
เอฟซีบนประมาณ ปิดไลฟ์สดเลย สวยครับครับขึ้นแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
รอแป๊บนึงดิโถ
เอาสวนไม่ได้สวนตรงที่ข้อต่อพอดี
แล้วแล้วแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาเร็วๆเอาเร็วๆเอาเร็วเอาเร็ว
เหมือนพาเด็กมาเล่นสวนสยาม
ทำไมตูดมันห้อย ชอบมัน
เช้าอยู่
อ่า
อันนี้ที่ถ่ายแต่ข้างล่าง
ไม่ไม่
อ้าวป๊อปลืมกดว่ะ